สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจอง เตรียมขึ้นยานแม่ไปจัดส่งที่ อำเภอประจักษ์นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับคันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ลูกค้า มีเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ขัดสีขัดเงาอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย แคปเปิดได้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท พร้อมจัดส่งถึงบ้านนะครับ วันนี้นะครับกำลังจะขึ้นรถสไลด์ไปส่งนะครับ ไม่ได้โอนมัดจำแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้โอนจองนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสายพานให้น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถขึ้นสไลด์ก่อนนะครับ แล้วก็เรามาเตรียมไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ พร้อมกับสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ด้วยความไว้ใจนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวไปที่อุดรธานีเดี๋ยวเอารถขึ้นสไลด์ก่อนครับรัดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเราก็จะเอาขึ้นสไลด์ไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็พร้อมนะครับ เราก็จะขึ้นรถไปนะครับ พร้อมกันเลยครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ เราก็จะเอาขึ้นสไลด์ นี่นะครับ นี่เอาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ที่รองล้อต้องสลับนะไม่ไม่เป็นไร นะครับ ก็จะเอาขึ้นสไลด์นะครับ ไปส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เร่งเร่งเครื่อง นะครับเร่งเครื่องขึ้นนิดหน่อยนะครับ นะครับ เราก็จะขึ้นสไลด์ไปนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ นี่เลย ไม่ต้องสนใจครับ ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจอง นะครับ สายพ่วงเราก็มีนะครับ เราก็ขึ้นเลย นี่นะครับ สไลด์มันก็จะลงแบบนิ่มๆนะครับ เราก็ปื๊ดครับไปแล้วครับ เตรียมตัวนะครับ ไปที่ อุดรธานีนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีเราหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า จัดส่งถึงหน้าบ้านไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง จัดส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามกันไปเลยครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วหอดบ้านลูกค้าครับตรงหอดหน้าบ้านบ่ได้มัดจำบ่ได้โอนจองแม้แต่บาทเดียวจอดหน้าบ้านเดี๋ยวเอารถลงให้ลูกค้าเบิ่งก่อนครับบาทนี้ลงนะครับ เราก็จะเอารถลงให้ลูกค้านะครับ อืม นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเอาลงให้เสร็จก่อนนะครับ ครับแล้วก็สวัสดีคุณพี่นะครับ แล้วก็ พี่ชายนะครับที่อยู่โทรศัพท์เนาะอยู่อยู่ไต้หวันนะครับ วันนี้นะครับ เรามาส่งมอบอยู่ที่อำเภออำเภออะไรนะพี่
ประจักษ์ศิลปาคม
ประจักษ์ศิลปาคมนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับ เอาขึ้นใส่รถคันนี้มาเลยนะครับ จัดส่งฮอดหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าบ่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับ คือหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท ขายเงินสดพร้อมเล่มทะเบียนชุดโอนมาให้ฮอดบ้าน ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ พี่ บาทที่นี่ผมจะท้าสัมภาษณ์คุณพี่เลยนะครับ ว่าเป็นจังใดมาฮอดแล้ว ย่านเขาสึกตัวบ่พี่เนี่ย
กะย่านอยู่ค่ะ
บอกไปเลยครับบ่มีปัญหาอันนี้ลงใน YouTube ผมให้เบิ่งเลยคือสัมภาษณ์จริงๆเลยว่าเขาบ่มีคอนเทนต์บ่มีอย่างเลยว่า พี่ได้มัดจำบ่
บ่ค่ะบ่มัน
อันนี้คือลูกค้าไม่ได้มัดจำจริงนะครับ จอดฮอดบ้านมักบ่คุณแม่
มักอยู่มักจังซี่ล่ะ มักซื่อๆจังซี่ล่ะ
มัก มักซื่อๆสิอ่ะเนี่ยคือคุณแม่ว่ามักซื่อๆก็พี่มักเป็นจังไดซื้อวะผมเนี่ย
จ้างมาเลยเด้อ เออ ซื้อแล้ว
ซื่อตรงนะครับซื่อสัตย์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์
เออเออเออ อืม
แต่คันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มือกล้องนะครับ พี่ธนยศไม่มานะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
เนี่ยเนี่ยรถเบิ่งเอาเนี่ย
สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ พี่ธนยศไม่ได้มา ผมมาคนเดียวขับสไลด์มาส่งเลย
อืม
เอามาจอดฮอดหน้าบ้านนะครับ ถ้ารถเครื่องไม่ดีเราไม่มาส่งนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดเช็คให้เรียบร้อย ติดฟิล์มใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงล่างเราดูแลให้หมดแล้วผ้าบงผ้าเบรกเราเช็คให้หมดนะครับน้ำมันเกียร์เราก็เปลี่ยนแอร์เราล้างตู้ให้ใหม่นะครับ
อืม
กระจกไฟฟ้าเราทำให้ขึ้นลงใช้ได้หมดทุกอย่าง
ดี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 
นะครับ กระจกพับได้นะครับ ปรับพับได้
เฮ้อ กระจกพับได้
ถูกต้องมันมีเป็นระบบไฟฟ้าพับได้หมดนะครับคันนี้นี่คุณแม่คุณมากหลายนะครับผมจะรู้นี่จะลูกชาย
ปาดโถคือดี ว้ายคือดีแต่ว่า
นะครับคันนี้นะครับเป็น Ford ปี
เอากระจกพับได้เนาะ
สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใครอยากจะได้ ให้คุณพี่ฝากให้ทางร้านหน่อยเนี่ย เอาฝากจังหน่อยนะ
ดีมากค่ะ เยี่ยมค่ะ ที่ซื้อง่ายแบบ เอามาส่งปุ๊บจักสิได้ขายบ่ได้ขายก็เอามาส่งเอาโลด
อืม
จั่งซี้เลยค่ะ เยี่ยม
นี่นะ
เฮาเอาบ่เอาก็ได้ว่าซั่น
ครับ ถ้าเกิดว่ารถมันไม่ดีจริง ผมก็ไม่กล้ามาส่งนะครับบอกเลยว่าถ้ารถเครื่องไม่ดีผมผมไม่มาส่งมาแน่นอน
แม่น งามบ่ล่ะเบิ่งบ่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งรถ
นะครับ แต่ถ้ารถสภาพเครื่องดีๆ
งามแล้ว
ผมกล้ามาส่งกล้ารับประกัน กล้าคือหมายถึงว่าไงกล้ารับประกันเครื่องยนต์ให้ ถึงจะเป็นรถปีต่ำราคาแค่แสนสามแต่เราก็ดูแลให้เรื่องเครื่องยนต์นะครับ เรารับประกันให้สำหรับใครที่อยากได้รถมือสองนะครับ ตามสภาพต้องนิพนธ์ออโต้คาร์หรือว่าใครอยากได้รถใหม่ๆก็มีเหมือนกันนะพี่เงินดาวน์เงินสดเงินผ่อนมีหมดนะครับ ใครสนใจอยากได้ไหนก็โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ขอบคุณคุณพี่ได้หลายเด้อครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่นะนะครับ คุณแม่ด้วย คุณพี่ที่อยู่ที่นู่นนะ
คนแม่จ้าอยู่แม่จ้าจ้า
พี่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินแล้วล่ะเพิ่นได้ยินแล้ว
ขอบคุณนะครับเนี่ยนี่นะครับคน
เอ อบอก
นะครับ เนี่ยคนซื้อนะครับ พี่เขาอยู่ที่อ่า
ไต้หวัน
ไต้หวันนะครับ ดูผ่านทางไลน์ add add เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์นะครับมา แล้วก็วิดีโอคอลคุยนะครับ ผมไม่เอามัดจำผมบอกเลยว่า ผมมาจอดหอดบ้าน จึงเก็บเงินนะครับ ขอบคุณคุณพี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
เออ
นะครับนะคร
เอออัยู่ดีแม่งลูกหลานเด้อลำลำรวยๆขายดีๆเด้อ
บขอบคุณมากครับพี่ ครับพี่ครับ อันนี้เอาไว้เขาสวนเขาให้
เออ
เอาคันใหม่ๆจุฝุ่นกับมี่
เออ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 โอ้ยว่าถือนะแม่เลข
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วย
ว่าถือวะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่นะครับ